โซนแรกที่จะพาทุกคนมาดูด้านนอกนะก็เป็นโซนโรงจอดรถนะครับ ด้านข้างนี้จะเป็นโซนที่เข้าไปส่วนพักผ่อนของบ้านหลังนี้นะครับ ส่วนโซนนี้มันคือโซน shelter หรือว่าศาลานั่นเองนะ พื้นที่เราใช้นะครับจะเป็นพื้นแผ่นหินแผ่นศิลาเหลี่ยม ของเดิมเนี่ยตัวบ้านเนี่ยมีแค่นี้นะ ของเดิมตัวบ้านมีแค่นี้ อันนี้ผมต่อเติมออกมาเพื่อที่อยากจะได้ฟังก์ชันภายในบ้านเนี่ยเพิ่มขึ้น สวัสดีครับทุกคนนะเจอกันอีกแล้วคลิปที่ 2สำหรับบ้านหลังนี้ ก็คลิปนี้เนี่ยจะพาทุกคนไปดูด้านในกันนะครับ เหมือนที่ผมเคยบอกไปแล้วนะว่าด้านในจะดีไซน์จะเป็นยังไงทุกคนติดตามกันแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปอธิบายรายละเอียดแต่ละโซนเลยว่าแต่ละโซนการใช้งานเป็นยังไงสไตล์ประมาณไหนอะไรอย่างเงี้ยนะครับโอเค ถ้าทุกคนพร้อมแล้วเข้าไปกันครับไปครับ โอเคครับก็ เนี่ยคือโซนแรกที่เมื่อเราเดินเข้ามานะทุกคนตอนเนี้ย มันก็คือโซน foyer นะครับ ซึ่งพื้นที่เนี้ยเราก็จะเป็นเหมือนพื้นที่เอาไว้ถอดรองเท้าใส่รองเท้า ซึ่งเราก็จะมีตู้เก็บรองเท้าตรงเนี้ย เป็นตู้ขนาดใหญ่เลยนะซึ่งมันนอกจากเก็บรองเท้าอ่ะมันก็ยังสามารถเก็บของเก็บอะไรที่เรา ไม่ค่อยได้ใช้อ่ะมาไว้ตรงตู้ใบนี้ได้นะครับ ก็ detail ของตู้เนี่ยคือสไตล์บ้านหลังเนี้ยคือผมจะเน้นโทนสีขาวเป็นหลักเลยนะครับ เพราะว่า มันให้ความรู้สึกสบายตาแล้วก็จะมีโทนไม้มาตัดเพิ่มความอบอุ่นให้กับตัวบ้านนะ ทีนี้เข้ามาในโซน foyer ตรงเนี้ยมันก็จะแบบเป็นห้องหนึ่งห้องที่ ตอนแรกเนี่ยตั้งใจว่าเป็นห้องอเนกประสงค์แต่ปัจจุบันเนี่ยห้องเนี้ยเดี๋ยวพาทุกคนมาดูนะ นี่ห้องนี้ก็เป็นห้อง Playroom นะครับ ก็คือไว้เลี้ยงลูกนะ นี่ก็จะเป็นห้อง Playroom แล้วก็สามารถเลี้ยงลูกตรงนี้ได้ แล้วก็ถ้าลูกอนาคตลูกโตขึ้น ใช่ไหมก็จะสามารถแบบปรับเปลี่ยนเป็นพื้นที่ที่เขาทำกิจกรรมมีเล่นดนตรีหรืออะไรอย่างเงี้ยก็อยู่ในห้องนี้นะครับ คราวนี้เข้ามาปุ๊บตรงเนี้ยมันจะเป็นซุ้มโค้งนะซุ้มโค้งซึ่ง เข้ามาปุ๊บเนี่ยเราเดินเข้ามาจากโซน foyer ตรงเนี้ยก็จะมาสู่ โซน dining area นะครับก็อย่างที่บอกว่าเนื่องจาก ไลฟ์สไตล์ของบ้านเราอ่ะก็เวลาเพื่อนมาญาติพี่น้องมาเนี่ยเรามักจะมานั่งพูดคุยกันบริเวณโต๊ะรับประทานอาหารก่อนนะครับซึ่งตรงนี้มันจะเป็นพื้นที่ที่เราจะใช้เวลาตรงนี้ค่อนข้างเยอะก็เลยเลือกที่จะเอาตรงนี้มาเป็นพื้นที่รับประทานอาหารนะทั้งจริงๆของเดิมโครงการเขาก็วางให้เป็นเหมือน เป็นพื้นที่ นั่งเล่นห้องรับแขกอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีชุดทีวีตรงบริเวณนี้โซฟาวางนี้แต่เราปรับใหม่บริเวณโต๊ะกินข้าวนะครับแล้วก็จะมีการตกแต่งบริเวณนี้นะครับซึ่งจะเป็นเหมือนชุดทีวีนะครับแล้วก็นอกจากเป็นชุดทีวีเนี่ยมันก็เป็นเหมือนตู้เก็บของ ได้ด้วยนะครับแล้วก็จะมีตู้โชว์สองฝั่งเนี่ยเราก็จะเป็นเหมือนทำตั้งใจว่าจะทำเป็นตู้โชว์ไว้วาง Bearbrick แบบนี้นะครับก็ดีไซน์จะเห็นว่าผมก็จะเอาพวกคิ้วบัวเนี่ยพวกนี้มาติดนะครับให้มันมีความเป็นคลาสสิกนิดๆนะครับแต่ว่า ก็ยังคงความเรียบอยู่นะก็อยากให้มันมีความเป็นมินิมอลด้วยนะครับก็จะเพิ่มเป็นพวก detail พวกระแนงพวกนี้ขึ้นมาก็จะสังเกตว่าผมก็จะมีติดพวกมือจับสีทองนะเพิ่มความโดดเด่นให้กับชุดทีวีบริเวณนี้อันนี้ ทีวีเนี่ยผมนำเสนอนิดนึงนะก็จะเป็น ตัว The Frame ของ Samsung นะครับก็ตัวนี้มันก็สามารถที่จะแบบโชว์รูปภาพนะครับโชว์รูปภาพอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันก็เป็นกิมมิคดีนะเวลา สมมุติว่าเรา โชว์รูปภาพแบบนี้มันก็ช่วยสร้างบรรยากาศที่ดีในบริเวณกินข้าวได้ดีเลยนะครับก็อันนี้ก็จะเป็นฟังก์ชันของตู้ตัวนี้นะครับสำหรับโต๊ะไม้เนี่ยผมเลือกใช้เป็นโต๊ะไม้จริงนะครับก็อันนี้รู้สึกจะเป็นไม้โอ๊กทำสี Japandi นะครับเป็นสีอ่อนๆอะไรอย่างเงี้ย ตัดแล้วก็เก้าอี้เนี่ยก็ตั้งใจว่าใช้เป็นเก้าอี้ผ้าเอามาตัดอะไรเงี้ยคือเนื่องจากว่าเราอยากจะคุมให้บ้านหลังนี้มันมีความเรียบและมีความอบอุ่นนะก็จะพยายามใช้วัสดุที่มันเป็นธรรมชาติมากที่สุดนะไม่ว่าจะเป็นแบบไม้จริงเป็นผ้าอะไรแบบเนี้ยนะครับก็จะช่วยทำให้แบบภาพรวมมันดูอบอุ่นดูสบายตาอะไรแบบเนี้ยนะครับนี่ก็จะเป็นโซนบริเวณกินข้าวนะครับที่ต่อเนื่องกันระหว่างบริเวณ pantry ด้วยนะครับโอเคตรงนี้จะเห็นว่ามีโคมไฟด้วยนะเนี่ยมีโคมไฟซึ่งโคมไฟที่ผมใช้เนี่ยก็เป็นโคมไฟที่มันมีสีทองอ่ะนะครับก็จะเอามาช่วยตัดนะสีก็จะพยายามล้อๆกันไปนะครับกับมือจับกับบานตู้อะไรแบบนี้ให้มันเป็นเรื่องราวเดียวกันนะครับ แล้วก็จะพาทุกคนไปดูนี้นะครับซึ่งมันก็จะต่อเนื่องกันกับ space ตรงนี้ก็คือโซน pantry กับเคาน์เตอร์บาร์นะครับซึ่งตรงนี้มันคือ space ที่เราตั้งใจอยากให้มันเป็นพื้นที่เดียวกันก็คือมีโซน pantry แล้วก็มีมุม dining เนี่ยอยู่ด้วยกันนะครับแต่ว่ากว่าจะเป็นมุมนี้ได้เนี่ย คือมันก็มีการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างเยอะนะ ที่ทุกคนเห็น space แบบนี้เนี่ยเพราะว่าของเดิมเนี่ยห้องครัวของโครงการเนี่ยเขากั้นแบบนี้ นะเขากั้นพื้นที่ตรงนี้เอาไว้นะครับเป็นห้องครัวซึ่งผมก็ขยายทุบออกหรือออกหมดนะครับหรือห้องครัวเดิมของโครงการออกนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็เลยปรับใหม่ให้เป็นมุม pantry และมุมเคาน์เตอร์นะเราก็จะได้เป็นมุมแบบเคาน์เตอร์บาร์มี pantry แล้วฟังก์ชันของ pantry เนี่ยมันก็ ค่อนข้างตอบโจทย์นะเพราะว่ามันก็มีซิงค์ล้างมือซิงค์ล้างแก้วอะไรแบบนี้อยู่บริเวณนี้แล้วก็ตรงนี้ผมก็เอาไว้วางเครื่องกรองน้ำนะครับนี้ก็จะมี ตู้ฆ่าเชื้อ นะพอดีมีลูกก็เลยเอาตู้ฆ่าเชื้อเนี่ย มาเอาไว้อบฆ่าเชื้อได้แล้วก็ตรงนี้ก็สามารถ วางฟังก์ชันเป็นตู้แช่ไวน์ตรงนี้ได้ นะครับรวมไปถึงตู้ใบนี้นะครับให้ทุกคนดู นะตู้นี้มันก็เป็นตู้แบบเก็บพวกแบบขนมมาม่า อะไรอย่างเงี้ย ก็มันก็ขึ้นอยู่การใช้งานของแต่ละบ้านนะอย่างอันนี้คือผมก็มีวิตามินมีมาม่ามีอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ตรงนี้ก็โอเคนะมันทำให้ภาพรวมมันดูเรียบร้อยดีนะครับตรงนี้อีกมุมนึงที่อยากให้ทุกคนดู อันนี้มันก็จะเป็นพอเรารื้อพื้นที่ออกใช่ไหม ตรงนี้มันคือ ช่อง service เป็นตู้ไฟของโครงการเขาก็จะมาวางไว้บริเวณนี้ทีนี้เนี่ยผมก็เลยทำตู้ปิดขึ้นมานะ เพื่อให้ทุกอย่างมันดูเรียบร้อยมากขึ้นนะก็จะมีแบบตู้ไฟบริเวณนี้มีพวกแบบอินเทอร์เน็ตนะก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ อย่างเงี้ยสายลงสายแลนอินเทอร์เน็ตก็จะซ่อนไว้บริเวณนี้ก็ทำตู้ให้ปิดให้ดูเรียบร้อยนะครับเดินเข้าไปตรงนี้จะเป็นห้องน้ำนะ นี่ก็จะเป็นห้องน้ำนะครับก็ ห้องน้ำเขาจะมี partition มากั้นเอาไว้นะครับให้มันดูเรียบร้อยมากขึ้นอะไรเงี้ยซึ่ง partition ตรงนี้เราก็จะแบบมีชั้นมีอะไรเผื่อวางของตกแต่งอะไรแบบนี้ภาพรวมของบ้านหลังเนี้ย ถ้าทุกคนสังเกตก็จะเป็นสี โทนสีสว่างเลยนะครับใช้สีขาวมีไม้มาตัด อะไรแบบนี้นะครับแล้วก็จะมี detail อีกอันหนึ่งที่ให้ทุกคนดูตรงนี้มันจะเป็นสัดส่วนที่แยกกันนะ คือผมก็จะมีแบบ ลูกเล่นหน่อยนะครับโดยที่พื้น2 space เนี่ยมันจะคนละวัสดุกันตรงนี้คือพื้นกระเบื้องอันนี้คือพื้นไม้ SPC ลายก้างปลา นะครับมันก็จะให้อารมณ์ที่มันมีความเป็นสัดเป็นส่วนมากขึ้นนะอะไรแบบนี้ครับก็จะเป็นลูกเล่นนะซึ่ง detail ตรงนี้เรา ตัวจบตรงนี้ให้ดูตรงนี้มันก็จะเป็น detail ที่เราคิดขึ้นมาก็จะมีคิ้วกระเบื้องนะครับแล้วก็วิ่งชน นะครับพื้นไม้ก็จะวิ่งชนนะครับแบบนี้นะอันนี้พื้นไม้ก็จะวิ่งชน ตัวคิ้วกระเบื้องไปเลยเนี่ยมันก็จะทำให้ภาพงานออกมาดูเรียบร้อย มากขึ้นนั่นเองนะฮะ ถัดเข้ามาเนี่ยเดินเข้ามาก็จะเป็นห้องครัว ซึ่งมันก็จะต่อเนื่องกัน แต่ว่าก่อนจะเข้าห้องครัวเนี่ยก็จะมีบานเลื่อนแบบนี้มาสามารถเปิดปิด กันพวกแบบกลิ่นควันอะไรแบบนี้ได้นะครับ เวลาทำอาหารนะครับ ซึ่งบานเลื่อนตัวนี้เราก็ดีไซน์ ให้มันมีความเป็นโค้งเป็นรูปแคปซูลอะไรเงี้ยซึ่งมันก็จะแบบเป็นเอกลักษณ์ของบ้านหลังนี้นะเดี๋ยวถ้าทุกคนแบบสังเกตก็จะเห็นว่าแคปซูลเนี่ยมันจะมีอยู่ตามจุดต่างๆของบ้านด้วยนะครับเดี๋ยวเข้ามาดูข้างในกันนะครับ โอเค นี่ก็เป็น space ของห้องครัวที่ใช้งานจริงนะ ก็ใช้งานจริงแล้วก็เราก็วางพวกแบบ มีเตาไฟฟ้าอยู่บริเวณนี้ ตู้เย็นอยู่นี่ ซิงค์อยู่นี่อะไรแบบนี้นะครับ การใช้งานก็จะเป็นประมาณนี้ ซึ่ง ถามว่ามันก็เพียงพอกับการใช้งานนะ แต่คนที่ทำอาหารจริงจังอาจจะรู้สึกว่ามันเล็กไปหน่อย แต่ส่วนนี้ที่เราอยู่มันคือส่วนต่อเติมนะทุกคน ส่วนนี้มันคือส่วนที่เรา ทุบห้องครัวเดิมออกมานะครับ จริงๆแล้วห้องครัวที่โครงการให้เนี่ยมันจะอยู่แค่นี้เอง นะแนวผนังเนี่ยจะอยู่แค่นี้นะครับ ทีนี้ผมก็ขยายทุบออกมาเนี่ยก็จะได้พื้นที่ตรงนี้เพิ่มขึ้นนะครับ ก็จะทำเป็นห้องครัวนะครับ ซึ่งห้องครัวเนี่ยตรงนี้มันก็จะมีประตูที่สามารถเปิดไป โซน laundry หรือโซนซักล้างได้ แล้วก็ตรงนี้เราก็มีการต่อเติมทำห้องแม่บ้าน แล้วก็เป็นโซนซักล้างนะครับ สามารถใช้งานบริเวณนี้ก็ถือว่า มันก็สะดวกดีการใช้งานนะ ซึ่งประตูอันนี้เราใช้ของ Tostem นะ Tostem ก็จะเป็นประตู Air Flow สามารถเปิดปิดนะครับ แล้วก็เอาให้ลมมันเข้าได้โดยที่ยุงไม่เข้านะ มีมุ้งลวดอยู่ตรงนี้นะครับ ก็การใช้งานก็ smooth ดีนะ ประตูอันนี้ดีมากเลยนะครับ โอเค ฟังก์ชันต่างๆก็จะเป็นนี้ห้องครัวเนี่ยสังเกตมันจะเป็นโทนสีเข้มหน่อย เพราะว่า ก็คือกลัวเลอะเทอะอะแบบว่าเวลามันเลอะสกปรกอะไรเงี้ยอย่างน้อยสีเข้มอะมันก็จะดูแลง่ายกว่าพวกสีขาวนะ เราก็เลยเลือกใช้โทนสีประมาณนี้นะครับ โอเค นี่คือห้องครัว แล้วเดี๋ยวเราจะไปดูอีกโซนหนึ่งด้วยกันนะครับ ไปครับ โอเคครับทุกคนหลังจากที่ผมพาไปดูโซนกินข้าวแล้วก็ห้องครัวนะครับ ตรงเนี้ยมันก็จะเป็นห้องที่จะทะลุมาที่ห้องนั่งเล่นนะครับก็แต่ก่อนที่จะเข้ามาเนี่ยเราก็จะมีบานเลื่อนแบบนี้ นะครับ ก็บานเลื่อนแบบนี้มันก็จะช่วยกั้นสเปซนะ แล้วก็อาจจะให้ความเป็นส่วนตัวเวลามีแขกเพื่อนมาเยอะเนี่ยมันก็สามารถแบ่งฟังก์ชันกันได้ มีมุมตรงนี้นั่งเล่นได้ แล้วก็มีห้องนี้สามารถที่มานั่งเล่นสังสรรค์กันได้ด้วยนะครับโอเคเข้ามาในห้องนี้นะครับ ก็หลักๆเลยคือเราเปลี่ยนพื้นใหม่นะครับ พื้นเนี่ย จะเป็นพื้น SPC ลายก้างปลานะครับ ก็ตัวเนี้ยพื้นเนี้ยเราใช้ของ Dr. Floor นะ ซึ่งก็ขอบคุณ Dr. Floor ด้วยนะครับที่มา นำเสนอพื้นดีๆให้กับเรานะเป็นลายที่สวยมากเลยโทนสีสว่างนะครับแล้วก็ชุดทีวีตัวนี้ นะ built-in นะครับซึ่งเราก็มีการบิวซ่อนสายไฟต่างๆเนี่ยตัวเนี้ย ซ่อนสายไฟ คือถ้าทุกคนสังเกตจะไม่เห็นสายไฟรกๆบริเวณนี้เลยนะครับเนี่ยเดี๋ยวผมเปิดให้ดูก็ได้นะครับ นี่ครับ มันก็จะแบบทุกอย่างก็จะอยู่ในนี้ นะครับพวกสายไฟต่างๆนะ โอเคนี่ก็จะมีช่องวางเครื่อง PlayStation นะครับก็ภาพรวมยังเหมือนเดิมเลยเป็นโทนสีขาวนะครับผมก็จะมีติดพัดลมเพดานตรงนี้ด้วยนะครับเพราะว่าเวลาอยู่บางทีเราไม่เปิดแอร์ก็เปิดพัดลมอะไรเงี้ยโซฟาเราก็จะเน้นเป็นสีขาวนะครับซึ่งจะต้องมีคนแบบสงสัยแน่เลยว่ามันจะไม่เลอะสกปรกหรอก็มันก็เลอะแหละครับ <laughs> แต่ว่า อย่างน้อยๆโซฟาผ้าเนี่ยข้อดีคือมันยังซักได้หรือว่าอะไรแบบนี้ดูแลได้นะครับก็ต้องดูแลมันหน่อยละกันเวลาอะไรเห็นอะไรเลอะๆผ้าที่ผมเลือกมันเป็นผ้าที่ มันกันน้ำด้วยก็สามารถเช็ดคราบสกปรกได้ง่ายกว่านะครับ โซนนี้ก็เป็นส่วนต่อเติมนะทุกคน ถ้าทุกคนดูจากภายนอกนะ ถ้าดูจากภายนอกเนี่ยตรงนี้มันคือส่วนที่เราขยายออกมา ของเดิมเนี่ยผนังเนี่ยมันจะกั้นแค่ตรงนี้นะทุกคนนะครับ ห้องจริงมันมีแค่นี้ แต่ว่าทีนี้เนี่ยตรงนี้ผมขยายออกมานะครับ ทุบขยายมา ซึ่งเราจะได้ฟังก์ชันเพิ่มอยู่ 2 จุดก็คือมีห้องหมาแมวบริเวณนี้นะครับ เป็นห้องน้องหมาน้องแมวอยู่ตรงนี้ กับอีกห้องหนึ่งก็คือตรงนี้ก็คือจะเป็นห้องทำงานเป็นโซนทำงานของผมและภรรยานะครับ เราก็จะมีมุมทำงานแล้วก็ตรงนี้ก็จะมีมุมนั่งเล่น ซึ่งตอนนี้น้องแมวก็นั่งเล่นอยู่นะครับ ก็ตรงนี้ก็จะแบบ อยากได้มูดที่มัน มองออกไปแล้วก็เห็นสวนเห็นอะไรเงี้ยเรานั่งทำงานแล้วก็สามารถพักผ่อนได้ด้วยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นฟังก์ชันประมาณนี้ของโซนนี้นะครับ ภาพรวมยังเหมือนเดิมนะ ทุกคนก็ ยังใช้โทนสีขาว นะแต่ว่าผมอ่ะสังเกตว่าโซนสีขาวในบ้านหลังเนี้ยมันจะมีความ จุดเด่น แบบเล็กๆน้อยๆที่เราเพิ่มเข้ามาเช่นแบบมือจับที่มันเป็นสีทองแบบเนี้ยหรือว่าเฟรมบานกระจกที่เป็นเฟรมสีแชมเปญแบบนี้นะครับแล้วก็จะมีเรื่องของแบบผนังระแนงคือ เราทำสีขาวก็จริงแต่ว่าเราไม่ได้อยากให้มันดูเรียบจนแบบมันดูธรรมดาเกินไปก็คืออาจจะเพิ่มความน่าสนใจให้กับพื้นที่นะครับเพิ่ม detail ให้กับดีไซน์อะไรแบบนี้นะครับ ก็ภาพรวมจะเป็นประมาณนี้นะครับชั้น1มีประมาณนี้เลยนะเดี๋ยวพาขึ้นไปดูโซนชั้น2กันนะครับไปครับ โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราขึ้นมาดูที่ชั้น2นะครับ ก็ชั้น2เนี่ยเดี๋ยวก่อนที่จะขึ้นไปเนี่ยผมก็จะอธิบายตรงส่วนนี้เพิ่มเติมนะก็คือตรงเนี้ยบันไดเนี่ยผมมีการ ดีไซน์ใหม่ด้วยนะก็คือของเดิมเนี่ยมันก็จะเป็นราวบันไดเหล็กธรรมดานะทีนี้เราก็เลยกรุผนังตรงนี้ขึ้นมานะครับให้เป็นผนัง ไม้ขึ้นมานะครับเพื่อที่เราจะทำการซ่อนไฟ บริเวณ ด้านตรงผนังนี้ตรงทางเดินตรงบันไดนี้นะครับก็จะทำให้ เวลา ขึ้นบันไดตอนกลางคืนอะไรเงี้ยตรงนี้ก็จะให้แสงสว่างได้ดีนะผมก็จะมีการเปลี่ยนโคมไฟบริเวณนี้ด้วยนะครับก็อันนี้ก็จะเป็นสไตล์เรียบๆนะครับ นี่ก็คือห้องนอนใหญ่นะครับที่ผมจะพาไปดูนะครับ โอเคนะครับก็นี่เป็นห้องนอน master นะครับซึ่งอันนี้เป็นห้องที่เราทำการตกแต่งใหม่หมดเลยนะครับ ห้องนี้เนี่ยทำอะไรบ้างนะครับก็จะเห็นว่ามันมีการปรับ layout นะครับมีการวาง layout ของห้องนอนขึ้นมานะมีการกั้นสัดส่วนระหว่างห้องนอนกับห้องแต่งตัวนะครับถ้าทุกคนสังเกตเนี่ยแปลนเดิมของโครงการเนี่ยจะเป็นห้องโล่งๆเลย นะก็เป็นห้องขนาดค่อนข้างกว้างอยู่นะครับทีนี้เนี่ยผมก็ทำการกั้นสัดส่วนของห้องนอนขึ้นมา ฝั่งนี้เนี่ยผมก็ใช้เป็นพื้นที่ห้องนอนนะโดยการที่เรามีผนังตรงนี้ซึ่งดีไซน์ของผนังตัวนี้เนี่ยผมก็มีการใช้ไม้ระแนงตรงนี้นะครับซึ่งผนังตัวนี้มันก็คือหลังตู้นะครับเป็นหลังตู้ของตู้เสื้อผ้าในห้อง walk-in closet นั่นเองนะครับก็จะเห็นว่ามีการตกแต่งผนังบริเวณนี้แล้วก็ตรงหัวเตียงก็มีการตกแต่งหัวเตียงซึ่งกิมมิคของห้องนอนนี้ก็คือว่าเรามีการทำบานเลื่อนซ่อนหน้าต่างตรงบริเวณนี้ด้วยนะครับก็สามารถที่จะเลื่อนเปิดปิดได้นะครับ เพื่อที่จะให้มันสามารถระบายอากาศได้ตรงนี้เราก็ติดเป็นมุ้งจีบเอาไว้นะครับก็สามารถเปิดได้แบบนี้ นะครับทั้งสองฝั่งเลยนะ ก็จริงๆห้องนอนเนี่ยก็จะเน้นแบบเป็นห้องที่เน้นโทนสีที่มันดูอบอุ่นดูสบายตานะครับแบบเหมาะกับการพักผ่อนอะไรแบบนี้ตรงนี้ห้องนี้เนี่ยจะมีการติดผ้าม่านนะครับซึ่งจริงๆแล้วผมมีการ กุผนังเนี่ยขึ้นมานะครับเพื่อจะซ่อนรางม่านตรงนี้ถามว่าทำไมต้องกุผนังแบบนี้เพราะว่าเราจะเอาแอร์เนี่ยเป็นลักษณะแอร์ wall type เนื้อมาติดบริเวณช่องหน้าต่างนะครับพอติดตรงช่องหน้าต่างเนี่ยถ้าเราไม่มีผนังตัวนี้เนี่ยมันจะทำให้เหมือนกับว่า ผ้าม่านเนี่ยมันจะอยู่ใต้แอร์นึกออกไหมฮะทีนี้ผมก็เลยคิดว่าเรากุผนังแบบนี้ออกมาดีกว่าแล้วก็เพื่อที่จะซ่อนท่อแอร์เนี่ยตรงนี้นะครับมันจะได้ไม่ต้องไปโผล่อยู่บริเวณหน้าบ้าน นะครับก็จะท่อมันก็จะวิ่งหลบมานะครับก็จะไปออกด้านข้างตัวนี้นะครับก็ทำให้แบบการแอร์ก็จะติดตั้งได้ดูเรียบร้อยด้วยแล้วก็ผ้าม่านก็จะดูสวยงามมากขึ้นด้วยนะครับอันนี้ก็จะเป็นไอเดียสำหรับการติดตั้งผ้าม่านนะครับบริเวณนี้ปลายเตียงผมก็จะมีวางเป็นเหมือน โต๊ะอเนกประสงค์อะไรเงี้ยซึ่งมันก็สามารถที่จะวางของเก็บของก็ส่วนใหญ่ในตู้พวกนี้ก็จะมีแต่ของของลูกทั้งนั้นเลยนะฮะก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นโต๊ะที่เอาไว้วางของมากกว่านะครับอันนี้คือเราใช้หินไวท์วอลกัสนะครับก็ตั้งใจว่าอยากให้มันมีวัสดุไม้นะครับมีไม้จริงๆแล้วก็มีหินมาตัดมาผสมกันนะก็เพื่อที่ว่ามันจะได้ดูมีความน่าสนใจมากขึ้นนะครับเราก็จะมีการใช้ระแนงไม้เพื่อทำให้แบบภาพรวมมันดูอบอุ่นมากขึ้นนะครับแต่ถ้าสังเกตเนี่ยจะเห็นว่าดีไซน์ของห้องนอนเนี่ย หรือว่าทุกๆจุดในบ้านหลังนี้บอกผมจะมีการแทรกสีทองไปนิดๆหน่อยๆนะอย่างเช่นมือจับอะไรแบบนี้ก็จะมีการแบบใส่พวกสีทองทองเข้าไปเพื่อเพิ่มความโดดเด่นให้กับตัวเฟอร์นิเจอร์อะไรแบบนี้ ตู้ตรงนี้มันจะเป็นพื้นที่สำหรับไว้ drop ของนะผมก็จะเอาพวกแบบมือถือ เป๋าตังนะครับกุญแจรถอะไรเนี้ยก็จะวางอยู่บริเวณนี้นะครับชาร์จแบตมือถืออะไรผมก็จะชาร์จอยู่บริเวณนี้นะครับอันนี้ก็เป็นลิ้นชักเก็บอุปกรณ์ต่างๆนะครับ เข้าไปทางฝั่งนี้นะครับก็จะเป็น walk-in closet ซึ่งผมก็มีการกั้นห้องเอาไว้นะซึ่งทางเข้าเนี่ยก็มีการทำซุ้มโค้งแบบนี้นะครับทำซุ้มโค้งแบบนี้จริงๆเนี่ยเราสามารถที่จะเอาม่านเนี่ย มาปิดได้แต่ผมก็ไม่ได้คิดว่าจะปิดนะก็ปล่อยโล่งไปเลยแล้วกันเพราะว่ามันก็ดูสวยงามดีนะครับแต่ถ้าเราต้องการแบบ กั้นแอร์อะไรเงี้ยจริงๆก็ติดม่านได้นะ ตรงส่วนนี้เนี่ยพอเข้ามาเป็น walk-in closet เนี่ย จะเห็นว่ามันจะมีตู้อยู่2ฝั่งนะฝั่งเนี้ยก็จะเป็นตู้ของผมนะที่ผมใช้งานประจำนะครับก็แบ่งกันกับภรรยาอันนี้ก็เป็นตู้ของผมส่วนอันนี้ก็เป็นตู้เก็บกระเป๋าของเขาอะนะแล้วก็ส่วนเนี้ยก็คือเป็น walk-in closet นะครับสองฝั่งนี้ก็จะเป็นของภรรยานะครับก็จะ ให้ตู้ทั้งสองฝั่งเลยแต่เชื่อไหมไม่พอนะ <laughs> นะครับจริงๆก็เราก็ มีเสื้อที่เก็บไว้อยู่บ้านหลังเก่าอยู่นะก็เอามาแค่บางส่วนก็อันนี้ก็เอามาใช้ที่จำเป็นนะครับส่วน ถัดจากอันนี้นะครับตรงบริเวณนี้ก็จะเป็นโต๊ะแต่งตัวนะผมก็ ทำโต๊ะแต่งตัวเนี่ย ขนาดให้ใหญ่ไปเลยนะครับเพราะว่าผู้หญิงเนี่ยเขาน่าจะชอบนะเผื่อที่แล้วก็โต๊ะเนี่ยมันสามารถที่จะเป็นโต๊ะอเนกประสงค์ไว้ทำอย่างอื่นได้ด้วยนะก็สามารถที่เอาแบบอาจจะนั่งทำงานอะไรก็สามารถนั่งทำตรงนี้ได้กระจกอันนี้นะครับ จะเป็นกระจกแบบทัชสกรีนนะก็สามารถที่จะเปิดปิดไฟบริเวณนี้ได้นะครับอันนี้ก็ไว้สำหรับแต่งหน้าก็ตรงนี้จะมีแสงจากช่องหน้าต่างด้วยซึ่งสามารถที่แบบ สามารถรับแสง เพิ่มขึ้นได้อีกนะเวลาเราแต่งหน้าอะไรแบบนี้นะครับ ก็ด้านข้างนี้จะมีแบบที่เก็บพวกเครื่องสำอางของเขาเนี่ยเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับลิ้นชักอะไรอย่างเงี้ย ก็จะสามารถเก็บอุปกรณ์ต่างๆคือเราก็เอาปัญหาของที่บ้านเดิมที่เราเคยอยู่นะว่าเราเจอปัญหาอะไรคือจะเห็นว่าภรรยาผมก็จะมีพวกเครื่องสำอางอะไรเยอะมากเลยนะครับผมก็เลยแบบเอา ปัญหาจากบ้านเก่าเนี่ยเอามาแก้ปัญหาแล้วก็ ดีไซน์โจทย์ขึ้นมาใหม่ในบ้านหลังนี้นะครับนี่ก็เป็นภาพรวมของ ห้องนอนนะจะเห็นว่าดีไซน์มันจะเป็นแบบโทนขาวๆก็ยังคง เป็นดีไซน์ เดียวกันกับ พื้นที่ชั้นหนึ่งนะแล้วก็เพื่อให้มันดูแบบ ยังคงอยู่ในคอนเซปต์เดียวกันก็คือแบบเป็นมินิมอลแล้วก็ดูอบอุ่นดูสบายตาอะไรแบบนี้นะครับโอเคนี่คือ Master Bedroom ครับผม นี่ก็เป็นภาพรวมของบ้านผมเองนะครับไม่รู้ว่าเป็นยังไงบ้างครับบ้านของ interior นะฮะซึ่ง ถ้าทุกคนสังเกตอะสไตล์บ้านที่ผมชอบเนี่ยผมก็จะชอบบ้านที่มันดูสบายตานะเพราะว่า คือมันให้ความรู้สึกที่มันเบาสบายอะไรเงี้ยคือเนื่องจากเราก็ทำงานแล้วก็ตกแต่งบ้านให้ลูกค้าหลายหลังนะ ทีนี้พอเป็นบ้านเราเองเนี่ยผมก็รู้สึกว่าอยากจะได้บ้านที่มัน ให้ความรู้สึกที่มันสบายสบายเข้ามาบ้านแล้วมีความอบอุ่นมีความ homey อะไรแบบเนี้ยผมก็เลยเลือกที่จะใช้โทนสีขาวแล้วก็มีพื้นไม้มาเป็นแบบมาตัดทำให้บ้านมันดูอบอุ่นมากขึ้นนะครับสำหรับบ้านหลังนี้เนี่ยที่มันสาเหตุที่เรา ย้ายมาอยู่บ้านหลังนี้ก็เพราะว่าผมมีลูกนั่นเองนะครับก็เราก็ย้ายมาอยู่บ้านหลังนี้ ตั้งแต่ตอนที่ก่อนที่ลูกจะคลอดนะก็พอมาอยู่บ้านหลังนี้ลูกก็คลอดพอดีเลยนะครับก็เลยแบบบ้านหลังนี้ก็ตั้งใจว่าอยากจะ ซื้อแล้วก็อยากจะอยู่เพื่อที่ว่าเรามีลูกเนี่ยแหละครับเพราะว่าเราก็ตั้งใจอยากหาบ้านที่มันมีบริเวณมีพื้นที่ให้เขาได้แบบ ได้อยู่อาศัยได้สามารถทำกิจกรรมต่างๆในบ้านหลังนี้ได้อะไรเงี้ยซึ่งมันก็จะเป็นความทรงจำที่ดีสำหรับลูกของเราด้วยนะเมื่อเขาเติบโตขึ้นเขาได้อยู่บ้านหลังนี้เขาก็จะมีประสบการณ์มีความทรงจำดีๆกับบ้านหลังนี้ไปด้วยอะไรเงี้ยนะครับนี่ก็เป็นเหตุผลของการที่ผม ขยับแล้วก็มาซื้อบ้านหลังนี้แล้วก็ตกแต่งบ้านในสไตล์นี้นะครับหวังว่าทุกคน คงจะชอบนะสำหรับบ้านแนวนี้นะก็คิดว่ามันเป็นสไตล์ที่คนอาจจะเซอร์ไพรส์ว่าอ้าว Worthy ปกติแล้วผมตกแต่งบ้านให้ลูกค้ามีแต่แนว luxury อะไรแบบนี้ทำไมมาทำบ้านตัวเองมาเป็นสไตล์นี้นะครับซึ่งผมให้ความหมายของบ้านสไตล์ของผมเนี่ยก็คือเป็นแนวคลาสสิกมินิมอลแบบ homey ก็คือ ให้มันเป็นบ้านที่น่ารักและน่าอยู่แล้วกันเอาเป็นว่าคอนเซ็ปต์ประมาณนี้นะน่ารักแล้วก็น่าอยู่นะครับก็สำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามกันนะครับก็เดี๋ยวไว้ EP ต่อไปจะพาไปดูบ้านสไตล์ไหนก็ติดตามกันแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ